ที่มันจะเห็น
อยากลองกินดูนะ อยากลองกิน
วันนี้มาทำอะไรครับ
เรามาดริปกาแฟกลางป่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรครับทุ่งกำลัง คนละทุ่ง
พระอาทิตย์กำลังขึ้น ไม่ มันขึ้นไปนานละ แต่เราเพิ่งเห็นเพราะว่าเมฆเพิ่งลอยผ่านไป โอเค ไป ไส้กรอก เอาดริปเผื่อกูด้วยนะ
เอาแบบของกูไหมล่ะ
อย่าว่า
แม่งไม่ลงเลยทีนี้นี่โลแบตเตอรี่ แบตหมด จบแล้ว ขอดริปก่อนนะ นี่เฮ้ย
เฮ้ยกดได้
ซูมเข้า
มีชีสไม่อันนี้เลยวะ
ไม่มีเยอะเนาะ
นึกว่ามันเย็น เอากลับไปใช้ไหม
อืมไม่เยอะเลย
อันนี้เป็นหมอก
PM
ไปยัง
อะไร
อืมอันนี้น่าจะยืด นิดนึง
นิดเดียว
อืม
แซ่บๆนำกันได้อพี่น้อง
ตอนนี้เราก็ จะกลับแล้ว จะไปดู จุดชมวิวที่อื่นครับ
ตามกันไปข้างนู้น
เขาให้ไปปะวะเออลองไปดูก่อน
แต่ผู้ใหญ่อันนั้นก็ขับไปทางนี้ใช่ไหม
หรอ ไปกันทางนี้หรอ
เพราะว่าไม่เห็นเขาขับไปทางนี้
ได้แต่กูไป ครับทุกคน
โคตรสวยเลยอะ
ตอนนี้ก็
ไม่สัญญาณ
เกือบจะ9 โมงแล้วครับแต่ว่า ไม่มีแดดเลยครับ ท้องฟ้าเต็มไปด้วย เมฆปกคลุม ตอนนี้เราเจอป้ายบ่อน้ำมหัศจรรย์ครับ แล้วมันก็มีทางเข้าไปแล้วมีกุญแจด้วย กุญแจเข้าบ่อน้ำ
ลองไปถามเขาดูไหม มันคืออะไรอะไรเงี้ย เผื่อถ้ามาได้ก็หาที่จอดรถแล้วก็ลองเดินไปดู
มันไกลไหมอะ
ไกล ข้างหน้า
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตคืออะไร
เนี่ย
ตรงนี้เหรอ
นี่ป้ายโครงการนี่
อ๋อเออ
ไหนอะ
ไกลอยู่นะ
น้ำ มหัศจรรย์
นี่ สปาสัตว์ป่า
สปาสัตว์
เราต้องเข้าตรงนี้สิ
เขาบอกห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตอะ
ไม่ใช่กูเลยบอกมึง
เราไปเดินเข้าตรงนู้นดีกว่าไหม
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง เหมือนกันนี่หว่า
ตรงนั้นกูว่าเขาไม่ให้เราเดินหรอก
ห้ามเที่ยว
เฮ้ยนำ เฮ้ย จะถ่ายนี่ไง
เดินไม่ต้องเข้าไปลึกนะ
เออไปดู โอ้